เราเชื่อว่านักอ่านนะคะก็ต้องมี เล่มแรกในการเข้าสักในวงการอย่างวงการสืบสวน วงการ นิยายแฟนตาซี วงการ นิยายรักโรแมนติก หรือว่าวงการนิยายวายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะงั้น episode นี้เราก็จะมาคุยกันว่า นิยายเล่มแรกที่เราได้อ่าน เป็นนิยายประเภทแบบไหน เป็นนิยายแบบไหนกันนะคะ สวัสดีค่ะและนี่ก็คือช่อง BookwormieBoom episode นี้ก็จะมาเป็น feel แปลกๆหน่อยไม่ได้เอาหนังสือมาโชว์หรือว่ารีวิวให้ฟังเป็นตอนๆ คือจะเป็น feel มาพูดคุยมาบอกเล่าให้ฟังมาบอกเล่าว่ากลายมาเป็นนักอ่านได้ไง แล้วก็แนวความคิดในการอ่านแต่ละอย่างของเรามันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง ซึ่งเราก็จะเล่าตั้งแต่ช่วงเด็กเลยเราอ่านหนังสือแบบไหนทำไมเราถึงเข้ามาวงการการอ่านหนังสือได้ แล้วก็ไปจนถึงขั้นดองได้ เพราะงั้นหลังจากนี้เราจะมาเล่าให้ฟังทั้งตั้งแต่ต้นที่เราเริ่มอ่านเลยค่ะ ค่ะช่วงตั้งแต่อนุบาลจนถึงประถมเลยคือเราไม่ได้เป็นคนชอบอ่านมากขนาดนั้นจำได้ว่าเคยเข้าไปในเซเว่นแล้วก็ ไปซื้อหนูหินอินเตอร์มาอ่านแล้วรู้สึกว่าสนุกดีก็เลย อ่านเล็กๆน้อยๆตอนนั้นนะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็เข้ามามัธยมซึ่งมันดีมากเลยค่ะคือเราเจอเพื่อนคนหนึ่งที่แบบเขาชอบอ่านอยู่แล้วแล้ววันนั้นเพื่อนเขาก็เอาหนังสือนิยายสำนักพิมพ์แจ่มใสมาอ่านแล้วเราก็เห็นว่าเฮ้ยทำไมเพื่อนอ่านหลายเล่มจังเพื่อนอ่านได้เยอะได้ยังไงก็เลยแบบขอลองยืมอ่านบ้าง <laughs> ช่วงแรกคือแบบอุ๊ยติดหนึบเลยอะค่ะถามเพื่อนว่าเอ้ยเล่มไหนที่เพื่อนอ่านเราคิดว่ามันสนุกมากๆแล้วก็แบบอยากบอกเราบ้างอะไรเงี้ยซึ่งเพื่อนก็ใจดีมากค่ะเพื่อนเอานิยายมาให้ฟรีเลยอะค่ะเล่มนึงบอกว่าเอาเล่มนี้ไปอ่านเลยเพื่อนบอกว่าเพื่อนชอบเล่มนี้มากแล้วก็ชอบนักเขียนท่านนี้มากหลังจากนั้นคือเราก็ไปตามซื้อตามอ่านเองเรื่อยๆนะคะเราก็บอกเพื่อนว่าเรากำลังอ่านเล่มนี้อยู่เราก็บอกว่าเราชอบเล่มใหม่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันดีมากจริงๆแล้วตอนนั้นมาจนถึงตอนนี้คือเราก็ยังชอบนักเขียนท่านนั้นอยู่ก็ติดตามนักเขียนท่านนั้นใน Twitter อยู่เหมือนกันรู้สึกว่าอุ๊ยมันเป็นวัยเด็กที่ดีมากๆแล้วก็อยากจะขอบคุณเพื่อนคนนั้นมากนะคะที่แบบว่าทำให้เราเข้าวงการของการอ่านแล้วก็ทำให้เราได้แบบมีงานอดิเรกที่แบบทำให้เรามีความสุขกับการอ่านมากจริงๆในสมัยก่อนคือเราชอบอ่านเป็น feel แบบรักกุ๊กกิ๊กน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอหลังจากนั้นเห็นว่าเพื่อนเริ่มเปลี่ยนแนวและเพื่อนถือปกหนังสือที่แบบไม่ใช่สำนักพิมพ์แจ่มใสมาค่ะก็เลยไปถามอีก คือโดนป้ายยามาครั้งหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าอุ๊ย ติดใจอ่ะเพื่อนคนนี้ก็คือต้องยกวงให้แล้วจริงๆแล้วเพื่อนก็คือแนะนำมาดีมากค่ะมีครั้งหนึ่งเราเห็นเพื่อนอ่านนิยายจำได้ว่าเป็นสำนักพิมพ์ผีเสื้อแล้วเราก็ลองขออ่านดูแล้วรู้สึกว่าอุ๊ย สนุกอีกแล้วอะสนุกจริงๆเลยอะทำไมเพื่อนเจอแต่หนังสือที่แบบมันดีมากๆเลยอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นคือเราติดใจแต่ว่าครั้งนี้เราไม่ได้ขอเพื่อนนะคะแต่ว่าเราไปซื้อมาเองแล้วบางครั้งก็แบบ หยิบเล่มเก่ามาอ่านบ้างหรือว่าแต่ส่วนมากคืออ่านไม่ทันหรอกค่ะก็ซื้อใหม่เรื่อยๆก็ต้องพยายามอ่านตามให้ทันอยู่ดีแต่ว่าพอหลังจากที่เราเริ่มลองอะไรเองไปเรื่อยๆเราก็เลยเริ่มมีความกล้าที่จะ ลองอ่านในแนวอื่นซึ่ง ยกตัวอย่างคือนิยายแปลจีนเราก็เริ่มอ่านเองเรื่องแรกก็ยังมาจากสำนักพิมพ์เดิม feel แบบ โรแมนติกนักเขียนมีชื่อว่าติงโมซึ่งเรื่องแรกเราจำได้เลยค่ะชื่อหนังสือว่าคดีร้ายสุภาพบุรุษอันตราย ตอนนั้นนะคะคือเราด้วยความกลัวว่าแบบเราอ่านแต่นิยายที่หนึ่งเล่มจบมาตลอดแล้วพอเห็นเล่มนี้มันมีสองเล่มจบก็มีความกังวลเล็กน้อยแล้วว่าเอ้ยเราจะอ่านรอดหรือเปล่า ก็เลยแบบสุดท้ายก็ลองพอลองอ่านแล้วก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ยเราชอบเหมือนกันนะนิยายแบบแนวนี้คุ้นชินกับการอ่านชื่อตัวละครแล้วก็แบบทำความเข้าใจว่า เขากล่าวถึงใครเนื้อเรื่องมันประมาณไหนแล้วก็หลังจากนั้นคือต่อยาวเลยค่ะคือเราซื้อไม่หยุดไม่หย่อนเลยถ้าแบบคนที่ติดตามนิยายจีนแปลจีนเยอะๆค่ะก็คือจะรู้ว่าน้อยมากที่แบบเล่มเดียวจะจบบางนิยายที่มันเป็นแบบแนวกำลังภายในอะค่ะมีเป็นสิบๆเล่มเลยนะคะของเราอะค่ะเคยชินกับการอ่านแนวโรแมนติกก่อนเราก็เลยเริ่มต้นจากแนวเนี้ยก่อนนะคะเราชอบในแนวนี้ใช่ไหมคะเราก็รู้สึกว่าเราก็ลองติดตามจากผลงาน
Wow.
ชิ้นอื่นๆของนักเขียนท่านนี้ลองดูก่อนไหมพอเราอ่านไปเรื่อยๆค่ะหลังจากนั้นเราก็แบบไปตามเล่มอื่นๆของนักเขียนท่านนั้นดูอย่างยกตัวอย่างมีเล่มที่เราเคยอ่านก็มีชื่อเมื่อหอยทากมีรักสองเราเร้นรักแผนลวงคดีรักแล้วก็ไม่ลืมรักเรา คือเราอยากเล่า เยอะแยะมากเลยค่ะแต่ว่าคิดว่าตอนเนี้ยเป็นตอนสั้นๆก่อนละกัน คือนอกจากนิยายรักแนว รักโรแมนติกแล้วเราก็ยังอ่านแบบเป็น feel แบบในวังหลังแย่งชิงอำนาจหรือเป็นแนวแบบพีเรียดข้ามมิติหรือว่าเป็นแฟนตาซีท่องยุทธภพอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรืออาจจะแบบช่วงนี้ก็จะมี feel แบบ slow life สร้างครอบครัวแล้วก็ข้ามขั้นเลเวลมาหน่อยจากแบบเป็นสายสุขนิยมแล้วก็อาจจะแบบมีเล่มที่เศร้ามากหน่วงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเดี๋ยว episode ถัดไปแล้วเดี๋ยวเราจะ ค่อยๆสร้าง ค่อยๆมาป้ายยาว่าแบบเล่มไหนแนวไหนบ้างดีกว่านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ